นัตถิปาปังอกุปโตแปลว่าบาปไม่มีแก่ผู้ไม่ทำบาป คนไม่ทำกรรมกลั้วที่ชั่วหยาบ จะมีบาปอย่างไรไฉนหนา หยุดทำบาปบาปหายไปไกลตา ไม่มีมาข้องจิตสักนิดเดียว เมื่อจิตดีมีคุณหนุนกำกับ คอยรองรับปัญญาอย่าเฉลียว บุญยิ่งเพิ่มเสริมส่งประจงเจียวไม่เกาะเกี่ยวบาปกรรมทำแต่ดี พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูล กวีจังหวัดระยองและกวีระดับชาติประพันธ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ใครที่เป็นนักอ่านหนังสือเรื่องจีนกำลังภายในสมัยก่อนนี้นะ ส่วนใหญ่ต้องรู้จักชื่อของโกเล้ง อภิมหานักประพันธ์ เจ้าของเรื่องฤทธิ์มีดสั้นเนี่ยเป็นอย่างดี ประโยคเด็ดที่นักอ่านซาบซึ้งเกิดขึ้นในขณะที่พระเอกของเรื่อง ร่ำสุรากับสหาย เสร็จแล้วก็ร่ายกลอน ดื่มกับคนกรอกกลิ้งจอกเดียว ก็ติว่ามากเกินไปแล้ว แต่ถ้าดื่มกับเพื่อนผู้รู้ใจแม้พันจอกก็ติว่าน้อยเกิน ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระเอกที่ชื่อลีกิมฮวงในฤทธิ์มีดสั้นเนี่ย ถือคุณธรรมน้ำมิตรเป็นสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด วิชาสุดยอดที่สร้างชื่อลีกิมฮวงเข้าสู่ทำเนียบจอมยุทธ ก็คือการขว้างมีดสั้นเร็วอย่างกับฟ้าแลบ ทั้งๆที่ตัวเองมีอาการปอดอักเสบถึงขั้นไอเป็นเลือดที่แพทย์แผนปัจจุบันเขาเรียกวัณโรค แล้วแถมเป็นโรคติดสุราเรื้อรังถึงขั้นมือไม้สั่น ไม่น่าจะผาดโผนอยู่ในยุทธจักรได้เลย แต่จากปลายปากกาของโกเล้ง ลีกิมฮวงก็ก้าวสู่ความเป็นจอมยุทธไร้เทียมทานได้อย่างเหลือเชื่อ เนื่องจากยุคสมัยที่เขาผาดโผน ลีกิมฮวงนี่โดดเด่นเฉพาะวิชาตัวเบา ส่วนกำลังภายในเนี่ยไม่ค่อยกระไรนัก มีดสั้นก็จัดอยู่ในลำดับ3ของทำเนียบตำราสรรพวุธวิชา วิชาจี้สกัดจุดก็พื้นๆธรรมดาธรรมดาไม่เหนือชั้นไปกว่าจอมยุทธรายอื่น เท่ากับโกเล้ง ฉีกกฎการเขียนนิยายจีนกำลังภายในอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าพระเอกของเรื่องนี้สุขภาพทรุดโทรมขี้โรคอมทุกข์อมโศก มีกำลังภายในหน่อยๆผิดกับพระเอกของนักประพันธ์ท่านอื่นๆที่มีกำลังภายในมหาศาล ฟาดพลังฝ่ามือฉาดเดียวก้อนหินกระเด็น แหลกละเอียดเป็นผุยผง วิชาตัวเบาก็รวดเร็วเหนือเสียงวิ่งไปไกลลิบแล้ว เสียงฝีเท้าเพิ่งจะดังตามมา อาวุธคู่มือก็ยิ่งร้ายกาจปานกระบี่เทวดาฟันท่อนเหล็กขาดอย่างง่ายดายเหมือนกระหั่นเต้าหู้ ก็สร้างความระทึกใจให้แก่นักอ่านอย่างยิ่ง แต่ว่าพระเอกอมโรคของโกเล้งนี่สร้างความประทับใจได้ยิ่งกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าถูกลิขิตให้เป็นบุรุษผู้สามารถล้มทั้งยืนได้เสมอ จากการถูกโรคร้ายรบกวน นักอ่านนี้ต้องคอยเอาใจช่วยตลอดเวลา ผ่านศึกวันนี้ไปได้พรุ่งนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ความสนุกตื่นเต้นของเรื่องจีนกำลังภายในอยู่ที่ปัจจัย3ครับ คือ 1 วิชากำลังภายใน 2 วิชาตัวเบาแล้วก็ 3 วิชาจี้สกัดจุด วิชากำลังภายในนั้นเชื่อกันว่าตโมภิกขุซึ่งเป็นพระชาวมคธ ชาวอินเดียจาริกธุดงค์จากชมพูทวีป ไปเผยแพร่พระศาสนาบนแผ่นดินจีน กระทั่งก่อตั้งสำนักวัดเซี่ยวลิมยี่บนยอดเขาทรงสัวได้อย่างเกริกไกร แล้วก็เป็นที่ยอมรับนับถือของราชสำนักฮ่องเต้ ด้วยการสอนวิชากำลังภายในให้แก่หลวงจีนลูกวัด บวกกับ72วิทยายุทธ รวมทั้งวิชาตัวเบา แล้วก็วิชาจี้สกัดจุด ช่วยให้หลวงจีนใช้มือเปล่าสู้กับแหลนหลาวหอกดาบได้อย่างไม่เป็นรอง ชาวจีนนะเขาเรียก ท่านตะโมอย่างออกสำเนียงว่าตักมอ ตักมอโจซือ อันหมายถึงปรมาจารย์ตักมอ ผู้ก่อตั้งสำนักเซี่ยวลิมยี่นั่นเอง หลังจากวิชาพิสดารแปลกใหม่ทั้ง3อย่างแพร่หลายไปทั่วแผ่นดินจีน ก็มีสำนักกำลังภายในเกิดขึ้นหลายแห่ง เช่นสำนักง้อใบสำนักบูตึงเป็นต้น วิชากำลังภายในนี้อาศัยหลักการขั้นพื้นฐาน เช่นเดียวกับการนั่งทำสมาธิกำหนดจิตให้จดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออก หากทำสมาธิเพื่อการหลุดพ้นให้บริกรรมภาวนาในใจตอนสูดลมเข้าว่าพุทตอนปล่อยลมออกว่าโธ ทำไปเรื่อยๆไม่เร่งร้อนไม่ผ่อนคลาย เมื่อจิตตัดอารมณ์ที่เป็นกิเลสจรมากระทบความรู้สึกภายในได้ ผู้นั่งสมาธิจะปล่อยวางว่างจากการบริกรรมไปเองเป็นอัตโนมัติ จิตเข้าถึงความสงบนิ่งเขาเรียกว่าเกิดสมาธิ ส่วนการฝึกกำลังภายใน ขั้นแรกต้องนั่งทำสมาธิสูดลมหายใจเข้าออกแล้วก็กำหนดจิตให้จดจ่ออยู่ที่ลมหายใจเหมือนกัน แต่ไม่ต้องบริกรรมอะไร อีกทั้งเรียกลมหายใจว่าลมปราณ ซึ่งหมายถึงลมแห่งชีวิตปราณแปลว่าชีวิต ผู้ฝึกจะต้องกำหนดจิตให้ดึงลมปราณลงไปต่ำผสดือ2 นิ้ว เพื่อสะสมลมปราณไว้ที่จุดศูนย์อันเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานลึกลับที่เรียกว่ากำลังภายใน การสะสมที่ว่านี่ต้องทำทุกวัน เหมือนกับการนำข้าวไปเก็บในยุ้งฉาง ยิ่งทำให้บ่อยทำทุกวันอย่างไม่รู้เบื่อหน่าย พลังภายในก็จะสะสมมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดจุดหนึ่ง ซึ่งมีปริมาณเพียงพอสามารถนำออกมาใช้การได้ด้วยวิธีกำหนดจิต ชักนำลมปราณจากจุดศูนย์ใต้สะดือ2 นิ้วให้ลมปราณเคลื่อนขึ้นมาถึงหัวไหล่ เคลื่อนไปตามท่อนแขนจนถึงฝ่ามือ แล้วก็กำหนดจิตปล่อยกำลังลมปราณภายในออกจากร่างทางฝ่ามือ ก็จะเกิดเป็นพลังอันมหาศาลที่เหนือกว่าพลังธรรมดา ยิ่งสะสมลมปราณได้มากเท่าไหร่พลังที่ปล่อยออกไปก็จะมหาศาลเท่านั้น ว่ากันว่าผู้ที่สะสมลมปราณไว้เกิน20 ปีนี่ สามารถใช้สันมือตัดต้นไม้ขนาดเสาเรือนขาด2 ท่อนในฉับเดียว ถ้าเปลี่ยนต้นไม้เป็นร่างกายมนุษย์ร่างก็จะขาด2 ท่อนตับไตไส้พุงก็จะปลิวว่อนไปทั่วสารทิศทีเดียวระหว่างฝึกสะสมลมปราณภายในจุดศูนย์ที่เรียกว่าฝึกกำลังภายใน ผู้ฝึกจะต้องปลีกเวลาไปฝึกวิชาตัวเบาด้วย สำหรับการฝึกวิชาตัวเบานั้นสำนักวัดเซี่ยวลิมยี่ซึ่งอยู่บนยอดเขา ให้หลวงจีนใช้ไม้คานหาบถังเหล็กขนาดใหญ่2 ใบ ลงบันไดจากยอดเขาไปตักน้ำจากสระเชิงเขา แล้วก็หาบถังเหล็กที่มีน้ำเต็มเปี่ยมขึ้นเขามาใส่โอ่งในตุ่ม ตุ่มหรือโอ่งแต่ละใบมีขนาดมหึมายังกับโอ่งยักษ์ ใช้ถังเหล็กตักน้ำไม่รู้กี่ร้อยเที่ยวกว่าจะทำให้น้ำเต็มโอ่งได้สักใบ แล้วก็ต้องขยันทำอย่างว่าเนี่ยทุกวัน นานเป็นปีๆหรือว่าหลายปี ครั้นถึงวันที่วิ่งขึ้นภูเขาโดยไม่มีถังเหล็กให้ต้องหาบคอนเนี่ย จะรู้สึกตัวเบาเป็นพิเศษสามารถวิ่งฉิวปลิวลม ถึงยอดเขาได้โดยไม่รู้จักเหนื่อย อีกทั้งวิ่งแซงคนที่ไม่เคยหาบถังเหล็กชนิดมองไม่เห็นฝุ่นทีเดียว เรียกการฝึกชนิดนี้ว่าฝึกวิชาตัวเบา ซึ่งมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะ ทีนี้มาถึงวิชาจี้สกัดจุด เรื่องจุดสำคัญสำคัญในร่างกายของคนเราศาสตร์โบราณในแผ่นดินจีนเนี่ยระบุว่ามีอยู่108จุด เช่นจุดที่โดนสกัดกั้นแล้วทำให้เป็นใบ้ทำให้ตัวชาขยับเขยื้อนไม่ได้ หายเจ็บปวดตรงที่เคยเจ็บ แล้วก็มีอยู่หลายจุดที่ถูกสกัดกั้นเมื่อไหร่จะสิ้นใจตายอย่างเฉียบพลัน อาจารย์สอนวิชาจี้สกัดจุดนี้มีแผ่นกระดาษวาดรูปมนุษย์เปลือยเป็นภาพมนุษย์จริงทุกสัดส่วนเป๊ะถูกต้องตามตำแหน่งทุกประการ รูปดังกล่าวจะมีหมึกดำแต้มไว้เป็นจุดๆเรียกว่าจุดสำคัญบนร่างกาย ศิษย์ที่ร่ำเรียนวิชาจี้สกัดจุดจะต้อง กำหนดจดจำทุกจุดให้แม่นยำชนิดหลับตาก็มองเห็น แล้วเริ่มทดลองใช้นิ้วชี้จี้ตรงจุดนั้นๆ เช่นจุดที่ทำให้หัวเราะถ้าจี้ถูกจุดสำคัญตรงเพง น้ำหนักที่จี้ลงไปพอดิบพอดีไม่มีขาดมีเกิน ผู้ถูกจี้สกัดจุดนี้จะแหกปากหัวร่อเป็นวักเป็นเวรทำยังไงก็หยุดหัวร่อไม่สำเร็จ นอกจากคนจี้นี่จะช่วยคลายเส้นให้ด้วยวิธีนวดคลึงตรงจุดนั้น โดยใช้น้ำหนักมือในการคลึงนวดอย่างพอดิบพอดีทำให้เส้นที่ถูกจี้สกัดผ่อนคลาย คืนสู่สภาพเดิมอาการหัวร่อร่วนก็จะระงับไปเองเป็นอัตโนมัติ กรรมวิธีที่ว่านี้ใช้ได้กับทุกจุดสำคัญ ขึ้นอยู่ว่าจุดจุดนั้นต้องใช้การนวดคลึงหนักหรือเบาเพียงใดตำราเขามีระบุไว้ครบถ้วนหมด เมื่อศิษย์ฝึกได้ครบ3อย่างแล้วคือวิชากำลังภายในวิชาตัวเบาและวิชาจี้สกัดจุด อาจารย์ก็จะให้ฝึกฝนวิชามวยกังฟู วิชาเพลงดาบเพลงกระบี่รวมทั้งอาวุธทั้งหลายแหล่ประดามี เมื่อฝึกจนเชี่ยวชาญมีกระบวนท่าพิสดารล้ำลึก ยากต่อการหลบหลีกปัดป้องศิษย์ถึงจะได้รับอนุญาตจากอาจารย์ให้ออกไปผาดโผนในยุทธภพ ระยะแรกๆศิษย์ก็อย่าเพิ่งรีบไปปะทะกับพวกจอมยุทธที่เก่งกาจต่างๆควรจะทดสอบฝีมือตัวเองกับมือชั้นรองๆไปพลางก่อน เปรียบเสมือนนักมวยไทยเวลาขึ้นสังเวียนเลือด ครูมวยจะให้ชิมลางด้วยการปะทะกับมวยอ่อนหัดเหมือนกันเสียก่อน กว่าจะส่งขึ้นชิงแชมป์ต้องผ่านด่านต่างๆหลายสิบด่าน กระทั่งศิษย์นักแกร่งปล่อยอาวุธแม่ไม้มวยไทยได้หนักหน่วงรวดเร็วเป็นจักผัน ครูมวยถึงจะส่งขึ้นชิงแชมป์ ชิงแล้วต้องชิงมาให้ได้ ไม่ใช่ได้แต่ท้าเขา สำหรับจอมยุทธจีนโบราณหมายถึงการช่วงชิงความเป็นเจ้ายุทธจักร ถ้าสามารถพิชิตจอมยุทธท่านเดิมได้อย่างราบคาบ บรรดาจอมยุทธทั่วแผ่นดินก็จะยกย่องให้เป็นจอมยุทธที่ไร้ผู้ต่อต้าน หลังจากวิชาลี้ลับพิสดารดังกล่าวอยู่ในยุคเฟื่องฟูนานเป็นร้อยปี ในที่สุดก็มาถึงยุคมหาอำนาจตะวันตกอย่างอังกฤษเข้าบุกเมืองจีน บุกไม่บุกเปล่านำฝิ่นดิบไปเผยแพร่อย่างกว้างขวาง ราษฎรจีนติดฝิ่นกันงอมแงมกลายเป็นพวกขี้ยาผอมซี่โครงบานไปตามๆกัน รัฐบาลจีนสมัยราชวงศ์ชิงอันเป็นชนเผ่าแมนจูที่ชอบโกนหัวไปครึ่งบ้านแล้วก็ไว้หางเปียยาว ก็เห็นว่าเมืองจีนถูกชาวโลกตราหน้าว่าเป็นขี้โรคแห่งเอเชียจึงต่อต้านการค้าฝิ่นของอังกฤษ ฝ่ายอังกฤษก็แข็งขืนจะค้าฝิ่นให้ได้ เพื่อครอบงำจีนให้ตกเป็นอาณานิคม เมื่อไม่มีใครยอมใครสงครามฝิ่นก็อุบัติขึ้นสู้รบกันอย่างดุเดือดประมาณ2 ปี ชาวจีนทั้งพลเรือนและทหารเสียชีวิตไปเป็นล้าน รัฐบาลจีนเห็นท่าไม่ดี ส่งจอมยุทธไปสู้เท่าไรเท่าไรก็ตายเรียบ เพราะว่าอังกฤษมีอาวุธทันสมัยที่เรียกว่าปืนกล ยิงได้ครั้งละหลายร้อยนัด ส่วนพวกจอมยุทธของจีนใช้วิชาตัวเบา หลบหลีกลูกปืนไม่ทัน วิชากำลังภายในกับวิชาจี้สกัดจุด ซึ่งจะต้องใช้กำจัดศัตรูในระยะประชิด ก็ไร้ผล โดนปืนยิงตายซะก่อน วิชาลี้ลับพิสดารอันนี้ก็เลยเสื่อมคลายไป จอมยุทธจะเก่งกาจขนาดไหนก็แพ้ลูกปืนวันยังค่ำต้องหันมาสะสมอาวุธปืนแทนแหลนหลาวหอกดาบที่เคยมีมา ระหว่างทำสงครามฝิ่นกับอังกฤษ มีคนจีนหนีภัยสงครามลงเรือข้ามน้ำข้ามทะเลมาขึ้นฝั่งที่เมืองสยามเป็นอันมาก โดยมีพวกจอมยุทธนี่แหละแฝงตัวมาด้วย หนึ่งในจำนวนจอมยุทธเนี่ยชื่อสินแสกิมแซ่ปึง อายุมากแล้ว แต่สุขภาพยังแข็งแรงปราดเปรียวเหมือนคนวัยหนุ่มเนื่องจากเคยฝึกวิชากำลังภายในแล้วก็วิชาจี้สกัดจุด จากสำนักวิทยายุทธบนแผ่นดินจีน มีความสามารถพิเศษเกี่ยวกับการเล่นงิ้ว ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นอุปรากรจีน แล้วแกก็ถูกยกย่องให้เป็นสินแสเพราะเก่งในการร่ายรำงิ้ว เปรียบกับคนไทยก็คือครูโขนที่สำเร็จวิชานาฏศิลป์จากมหาวิทยาลัยศิลปากรนั่นเอง นอกจากสอนคนจีนในเมืองไทยให้รู้จักร่ายรำงิ้ว เวลามีการแสดงงิ้วที่ไหนแกก็ไปเล่นหาเงินใช้กับเขาด้วย ว่างจากเล่นงิ้ว สินแสกิม ก็ นอนสูบฝิ่นอยู่ที่โรงยาฝิ่นย่านบางรัก ทั้งนี้ก็เพราะหลังสงครามโลกครั้งที่สองรัฐบาลไทยเปิดให้มีการตั้งโรงยาฝิ่นเสรี ทำนองเดียวกับบาร์เหล้าหรือว่า coffee shop สมัยนี้ ก่อนที่พระท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์หัวหน้าคณะปฏิวัติ จะมีคำสั่งให้ล้างบางสั่งปิดโรงยาและเผายาฝิ่น กับอุปกรณ์การสูบฝิ่นกลางท้องสนามหลวงแต่ว่าก่อนปี 2500 นี่โรงยาฝิ่นยังเปิดได้ตอนนั้นพวกขี้ยาสามารถแวะไปนอนสูบฝิ่นได้ทุกเมื่อถ้ามีเงินซื้อฝิ่นดิบสูบแล้วก็นะสินแสกิมแซ่ปึงคนนี้แกติดฝิ่นงอมแงม ตั้งแต่ครั้งที่ฝรั่งอังกฤษนำฝิ่นไปเผยแพร่บนแผ่นดินจีน แต่วิชาดีที่แกมีอยู่กับตัวไม่ได้หายไปไหนโดยเฉพาะวิชาจี้สกัดจุด ซึ่งคนไทยเรียกง่ายๆว่าวิชาจับเส้น สามารถนวดคลึงเคล้นตามร่างกายทำให้หายขาดจากโรคได้หลายอย่าง ตอนแวะไปโรงยาฝิ่นที่มีคนจีนซ่องสุมอยู่เป็นอันมากเพราะรู้กิตติศัพท์วิชาจับเส้นของแกดี ก็เลยมีคนจีนขอให้แกนวดคลายเส้นให้แกก็ยอมนวดเพราะนวดแล้วได้เงินมาซื้อฝิ่นสูบคนตาแข็งประเภทหลับยากกินยาแผนปัจจุบันยังไงก็นอนไม่ค่อยหลับ ถ้าให้แกจับเส้นนวดคลึงจุดสำคัญบางจุดชั่วเดียวเดียว ไอ้ที่เคยนอนไม่หลับกระสับกระส่ายก็กลายเป็นกลนครอกครอกครอกหลับปุ๋ยไปอย่างง่ายได้ คนปวดเมื่อยประเภทลุกโอยนั่งโอย ให้สินแสกิมจับเส้นแป๊บเดียวลุกขึ้นเดินได้อย่างกระฉับกระเฉงหายปวดเมื่อยเป็นปลิดทิ้ง ส่วนพวกนักสูบฝิ่นตัวกลั่น สูบจัดจนขากเสลดทั้งวันก็ยังไม่ยอมหยุดขาก โดนแกจับเส้นเข้าไม่กี่อึดใจอาการระคายคอมีเสลดมากก็จะอันตรธานไปยังกระเสกได้ ยังมีการจับเส้นอีกวิธีหนึ่งซึ่งได้ผลอย่างอัศจรรย์ มีคนแอบไปให้สินแสกิมจับเส้นทุกบ่อยเวลาถึงเทศกาลฤดูเกณฑ์ทหารครับทั้งนี้ก็เพราะชายไทยไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนและไม่ชอบถูกเกณฑ์เป็นทหารหรอก แต่ถ้า รูปร่างแข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกอย่างส่วนสูงก็เกิน160แล้ว ทางเดียวที่จะรอดก็คือการจับใบดำใบแดง จับได้ใบแดงก็เสร็จมาก้องดองต้องสวมเครื่องแบบทหารเกณฑ์ แต่ถ้าได้ใบดำก็ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเป็นทหาร แต่ว่าใบดำมันมีเพียงนิดหน่อยนะ แค่หยิบมือเดียวผิดกับใบแดงมีเป็นกระบุงคนดวงดีจริงๆเท่านั้นถึงจะจับได้ใบดำคราวหนึ่งคนจีนลูกครึ่งเกิดในเมืองไทยมีแม่เป็นคนไทย ถึงวัยเกณฑ์ทหารเพื่อนบ้านเป็นนักขี้ยานักสูบฝิ่นมืออาชีพ รู้ว่าไม่อยากถูกเกณฑ์ ก็แนะให้ไปหาสินแสกิมแซ่ปึงที่โรงยาฝิ่น แกก็จับเส้นพิลึกพิสดารบางเส้นทำให้กลายเป็นคนหงิกคนง่อย วิกลวิการขาเป๋มือแปรตาเหล่ปากเบี้ยว แกจับเส้นในตอนเช้าตอนสายก็ไปเกณฑ์ทหารเข้ารับการคัดเลือกจากแพทย์สนาม หมอก็ตรวจอย่างละเอียดแล้วเชื่อสนิทเลยว่าพิกลพิการจริงๆไม่ใช่เสแสร้งแกล้งทำก็คัดชื่อออกจะเอาไปทำอะไรเล่า สามารถกลับบ้านได้เลย พ้นจากสายตาหมอทหารก็ย้อนไปหาสินแสกิมให้แกจับเส้นเป็นคำรบสอง ปรากฏว่าอาการประหลาดหายฟื้นคืนดีดังเดิมได้ภายในพริบตาเดียว รอดพ้นจากการถูกเกณฑ์ทหารอย่างน่าอัศจรรย์ อันวิธีจี้สกัดจุดอย่างเดียวกันนี้ ใช้รักษาผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ได้ ด้วยถือว่าเป็นวิชาลี้ลับพิสดารพันลึกอย่างแท้จริง แต่ว่าแต่ละปีที่แกช่วยคนไม่ต้องเป็นทหารที่ว่าเนี่ยนะ แกช่วยไม่กี่คนหรอก พอให้มีเงินทองใช้จ่ายสูบฝิ่นไม่ขัดสน โดยคิดค่าวิชาเป็นรายหัวหัวละ 3,000 บาท ซึ่งก็มากโขอยู่ ในยุคที่ทองนี่เขาซื้อขายกันบาทละ400เศษๆแสดงว่าแกไม่ค่อยมีความโลภอะไรเท่าไหร่นะ ทำไมอย่างนั้นคนอยากจะให้แกจับเส้นแต่ละปีมีเป็นร้อย คิดง่ายๆแค่100 คนแกก็รวยไม่รู้เรื่องแล้วแต่แกไม่เอาแกเอาเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเอง หลังจากได้รับฉายาว่ามือวิเศษไม่นาน คืนหนึ่งสินแสกิมออกจากโรงยาฝิ่นตอนดึกสงัดเดินกลับบ้านซึ่งอยู่แถวแถววัดแขกสีลม แกก็กางร่มกันฝนตอนนั้นฝนกำลังตกพรำๆผู้ร้ายเป็นชายฉกรรจ์คนหนึ่งรู้มาว่าแกมีรายได้ดีจากการจับเส้นคนจีนในโรงยาฝิ่น ก็เลยทำตัวเป็นโจรมุมตึก พอแกเดินคล้อยหลังก็พรวดออกมาจากเงามืดใช้มีดจี้แกบังคับให้ปลดทรัพย์ สินแสกิมแกถือร่มอยู่ในมือก็หุบร่มเอาปลายที่เป็นเหล็กจิ้มสกัดจุดตรงไหปลาร้า อันเป็นจุดตัดกำลังประสาท ส่งผลให้ผู้ร้ายหมดเรี่ยวหมดแรงทิ้งตัวนั่งพิงกำแพง กระดุกกระดิกไม่ได้เปิดโอกาสให้แกไปตามตำรวจซึ่งเดินตรวจท้องที่อยู่มาลากคอเข้าห้องขังไปตามระเบียบ จากเหตุการณ์คืนนั้นก็เป็นที่โจทย์ขานกันอย่างกว้างขวาง ว่าตาแปะแก่ๆแถมผอมกงโก้ติดฝิ่นงอมแงม มีวิทยายุทธชั้นสูง โจรมุมตึกที่ออกมาจี้ปล้นมีมีดสั้นเป็นอาวุธตาแปะแก่แกมีร่มกันฝนติดมืออยู่คันเดียว แต่สามารถใช้ร่มปราบโจรร้ายได้อยู่หมัด ฝ่ายมีมีดทำอะไรแกไม่ได้เลยแม้สักเท่ารอยแมวข่วน กิตติศัพท์ของสินแสกิมแซ่ปึงก็ลือกระฉ่อนไปทุกหย่อมหญ้าของย่านสีลมเวลานั้นสร้างความเจ็บแค้นให้แก่สมัครพรรคพวกของไอ้โจรรายนั้นอย่างหนัก ยิ่งรู้ว่าเพื่อนโจรต้องเข้าคุกติดตารางด้วยน้ำมือคนแก่ความเจ็บอายครั้งนี้ก็ถือว่าใหญ่หลวงนักไม่แก้มือเอาคืนก็คงไม่ได้ พวกโจรน่ะเป็นคนในย่านสีลมบางรัก ส่งสายลับไปดักดูความเคลื่อนไหวของสินแสกิมหลายหน จนรู้ว่าแกชอบกลับบ้านย่านสีลมตอนไหน คืนหนึ่งพวกโจรยกกำลังไปซุ่มรอทีอยู่ในเงามืดหลายคน เห็นแกเดินออกจากโรงยาฝิ่นตรงมายังจุดที่พวกมันซุ่มรออยู่ พอแกเดินคล้อยหลังไปแค่ก้าวเดียวก็ใช้กลยุทธ์หมาลอบกัดมันใช้ของแข็งฟาดท้ายทอยตูมเดียวสินแสเฒ่าก็ล้มทั้งยืนไม่ทันใช้วิทยายุทธสุดยอดป้องกันตัว เท่านั้นยังไม่พอพวกโจรมันยังฮือออกจากมุมมืด รุมทำร้ายแกจนกระทั่งแกเสียชีวิตคาที่เกิดเหตุ จุดจบของสินแสกิมแซ่ปึงทำให้วิชาจี้สกัดจุดอันลี้ลับมหัศจรรย์ตายไปพร้อมกับชีวิต ซึ่งถูกปลิดปลงด้วยน้ำมือโจรใจสุนัข ไม่กล้าสู้กับคนแก่คนเฒ่าต้องใช้วิธีลอบกัดถึงได้ปลิดชีวิตของแกสำเร็จ ถือเป็นรอยด่างพร้อยในหมู่โจรด้วยกันมาตราบเท่าทุกวันนี้ครับ